สวัสดีค่ะ อัส อัสสุชลนะคะ นักเขียนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามนิยายเสียงของอัสค่ะ ถ้าใครที่ชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามอัสนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกคลิปที่ลงใหม่นะคะ นิยายเสียงเรื่องนี้นะคะ ได้ถูกตัดฉากเลิฟซีนออกไปเพื่อให้เป็นไปตามกฎของ YouTube นะคะ ถ้าใครที่อยากจะฟังรวดเดียวจบ แล้วก็เหมือนต้นฉบับนะคะ มีความฟินในแบบฉบับของ เอ็น ซี เต็มพิกัดนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทางแอปพลิเคชัน เมป ค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากพูดคุยกับอาร์ตนะคะ ก็สามารถติดตามอาร์ตได้ที่เพจ Facebook ชื่ออัสสุชลค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ
บทที่สิบหก สองกายหัวใจเดียว มิ่งมงคลพายูริกลับไปที่ห้อง คอยดูแลเธออย่างเป็นห่วง หนูดื่มน้ำก่อน เขายื่นแก้วน้ำให้กับเธอ แล้วก้มลงถอดรองเท้าส้นสูงให้ ยูริมองภาพนั้นอย่างซาบซึ้งกับกิริยาอ่อนโยนของเขา หิวไหม เดี๋ยวเฮียโทรสั่งอะไรมาให้กินเอาไหม ยูริพยักหน้า เพราะตอนนี้หิวมาก อาหารเย็นยังไม่ตกถึงท้องเลย โอเค เอาอะไรดี ข้าวผัดปูไหมยูริพยักหน้ายิ้มกว้าง มิ่งมงคลต้องยิ้มตาม ก่อนจะเอื้อมมือไปลูบผมเธอเพื่อถ่ายทอดความอบอุ่น เฮียคะ เพิ่งถอดรองเท้าให้หนู ยูริแซวเขา มิ่งมงคลยิ้มออก เมื่อเธอกลับมาเป็นยูริที่สดใสร่าเริงเหมือนเดิม เฮียลืมไป เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะ มิ่งมงคลมองมือตัวเอง เฮียไม่ต้องค่ะ หนูแค่ล้อเล่น เธอมองสบตาเขาแล้วยิ้มให้ ขอบคุณเฮียมากเลยนะคะ ที่เข้ามาช่วยหนู หนูไม่รู้เลยว่าวันนี้ถ้าไม่มีเฮีย หนูจะทำยังไง เฮียเพ่งเขาตามรังควานหนูแบบนี้มาหลายรอบแล้ว มิ่งมงคลฟังแล้วก็สงสาร เขาสวมกอดเธอเอาไว้ แล้วลูบหัวเธอเบาๆ ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ ถ้ามีเฮียอยู่ เฮียไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรหนู เฮียสัญญา แม้จะเป็นคำพูดธรรมดา แต่หัวใจของยูริกลับซึมซับความรู้สึกอบอุ่นนั้นจากคำพูดของเขา ไม่รู้เพราะอะไร แต่พอได้ฟังเธอก็เชื่อเขาหมดหัวใจ ขอบคุณนะคะเฮีย ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ ยูริบอกกับเขาด้วยความซาบซึ้ง เฮียก็ขอบคุณยูริเหมือนกัน ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ มิ่งมงคลจูบเบาๆที่กระหม่อมของเธอ ยูริโอบมือไปรอบเอวของเขาแล้วซบหน้าเข้ากับหน้าท้องแน่น มิ่งมงคลที่ยืนอยู่มองภาพนั้นแล้วก็ยิ้มออกมา ใจอ่อนยวบ ความรู้สึกข้างในของเขาคือ เขาพร้อมที่จะปกป้องเธอด้วยชีวิต ที่ผ่านมายูริอาจจะเจออะไรที่หนักๆมา แต่เขาสัญญากับตัวเองไว้ตรงนี้เลยว่า ตราบใดก็ตามที่เธออยากให้เขาอยู่ข้างๆ เขาจะดูแลเธออย่างดี เฮียพร้อมจะอยู่ตรงนี้เสมอไม่ไปไหน ตราบใดที่ยูริยังต้องการเฮีย ยูริเงยหน้ามองสบตาเขาแล้วยิ้มออกมา แววตาของเธอเปล่งประกายและบอกความรู้สึกที่หลากหลาย เฮียขาจูบหนูหน่อยได้ไหมคะ มิ่งมงคลมองสบตาของคนที่ร้องขอให้เขาจูบ แล้วใจก็อ่อนยวบ เหมือนช็อกโกแลตที่โดนความร้อนและหลอมละลาย ละลายลงตรงนี้ต่อหน้าเธอ มันเป็นคำร้องขอที่ฟังดูน่ารักน่าใคร่ แล้วใครจะไปใจแข็งได้ มิ่งมงคลก้มตัวลงมาโอบเอวของเธอให้ยืนขึ้น ทั้งคู่มองสบตากันรับรู้ถึงความรู้สึกภายในที่ตรงกัน ยูริ หนูจะน่ารักไปถึงไหน แค่นี้เฮียก็ไปไหนไม่ได้แล้ว ถ้ายูริจะน่ารักแบบนี้ เฮียไปไหนไม่รอดแล้วรู้ไหม ยูริเกลี่ยนิ้วไปตามที่สันกรามและข้างแก้มของเขา ยิ่งมองเฮียมิกยิ่งดูหล่อมาก เวลาที่เขาพูดอะไรแบบนี้กับเธอ เขายิ่งหล่อมาก ดีค่ะ ไม่ต้องไปไหน ยูริไม่อยากให้เฮียไปไหน อยากให้อยู่ตรงนี้ข้างๆยูริตลอดไป มิ่งมงคลมองคนน่ารักที่อยู่ตรงหน้า หลง หลงหนักมาก และความรู้สึกมันกำลังพัฒนาไปเรื่อยๆ เข้าใกล้กับคำว่ารักทุกที เฮียจะไม่ไปไหน เฮียสัญญา มิ่งมงคลก้มลงจุมพิตที่ริมฝีปากงาม ยูริเปิดปากรับสัมผัสจากเขา จากนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอจะไม่เสียใจเลย เธออยากให้เขาเป็นคนแรกของเธอ และถ้าเป็นได้ เธอก็ภาวนาว่าขอให้เขาเป็นคนสุดท้ายในชีวิต ถ้าเป็นแบบนั้นได้ เธอจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีมาก ที่รักแรกก็สมหวังได้เลย ต้องเป็นได้สิ เพราะเธอคือ Lucky Girl ผู้หญิงที่โชคดีที่สุด เธอคือคนโชคดี และเธอคู่ควรที่จะได้แต่สิ่งดีๆ และผู้ชายดีๆที่เธอปรารถนาและวาดฝันถึงเขาอยู่เสมอ ผู้ชายที่พร้อมจะรักและเข้าใจเธอ สร้างครอบครัวที่อบอุ่นไปกับเธอ คนที่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอไม่ไปไหน และขอให้คนคนนั้นเป็นเขา เฮียมิก ผู้ชายที่เธอรู้สึกพิเศษด้วยยูริเอนตัวเข้าหาร่างสูง เธอโอบกอดเขาลูบไล้ไปตามเนื้อตัวของเขา สอดมือเข้าไปในชายเสื้อเหนือขอบกางเกง ลูบไล้ไปตามกล้ามท้องแข็งแกร่งที่เธอปรารถนาจะได้สัมผัส ตั้งแต่มีโอกาสได้เห็นครั้งแรก เฮียมิกเป็นผู้ชายที่มีรูปร่างเซ็กซี่ ที่สาวหลายๆคนปรารถนา และตอนนี้ผู้ชายเซ็กซี่คนนี้กำลังจะเป็นของเธอมิ่งมงคลสัมผัสความหอมหวานในโพรงปากอุ่น ยิ่งจูบยิ่งร้อน ยิ่งคนตัวเล็กมือไม้ซุกซนลูบไล้ไปตามร่างกาย ขนของเขาลุกเกลียว รู้ว่าหยุดไม่ได้แน่ๆ และเขาไม่ได้คิดจะหยุด เขาลูบไล้ไปตามก้นงอนช้อนขาข้างหนึ่งของเธอขึ้น แล้วบดเบียดความเป็นชายที่แข็งตัวอย่างรวดเร็ว เสียดสีกับร่างกายของเธอเสียงครางแผ่วเบาออกมาจากริมฝีปากสวย มิ่งมงคลรู้สึกว่าเขาทนไม่ได้แล้ว นาทีนี้ต่อให้ช้างมาฉุดก็หยุดเขาไม่ได้ ความตั้งใจที่จะครอบครองยูริให้มาเป็นของเขามีอยู่เปี่ยมล้น เขาอยากจะครอบครองเธอ เพื่อที่เขาจะได้ดูแลเธอได้อย่างเต็มที่ เวลาที่ใครถามว่าแฟนใช่ไหม เขาจะได้พูดได้เต็มปากว่าไม่ใช่แค่แฟนธรรมดา แต่นี่คือเมีย แล้วหลังจากที่เธอเป็นเมีย เขาไม่ได้คิดจะให้ใครมารังแกเธอได้อีก ผู้หญิงของมิกสอไพวันจะไม่มีทางโดนใครรังแกโดยเด็ดขาด หนูไปที่เตียงกัน มิ่งมงคลช้อนอุ้มนางฟ้าตัวน้อยขึ้นมา แล้วพาเธอไปที่เตียง เขาวางเธอลงบนเตียงสีขาวอย่างอ่อนโยน แล้วยืนมองภาพนั้นนี่มันนางฟ้าจำแลงชัดๆ มิ่งมงคลมองใบหน้างามที่มองมายังเขา แววตาของเธอมีความปรารถนา ที่เขารู้ดีว่ามันคืออะไร ริมฝีปากสวยเพเยอนิดๆมีความเย้ายวนตามธรรมชาติ ที่ดูแล้วน่าหลงไหล ลำคอระหงลาดไหลมนผิวขาวดูนวลเนียน ทรวงอกอวบที่ขยับขึ้นลงตามจังหวะการหายใจ เป็นภาพที่ยากจะละสายตาออกไปได้ บทที่สิบเจ็ด ที่ตรงนี้จะมีเฮียเสมอ วันต่อมายูริก็สามารถไปทำงานได้ปกติ แม้มิ่งมงคลจะบอกว่าถ้าเธอไม่ไหวก็ให้หยุด เพราะรับศึกใหญ่มาทั้งคืน เขายินดีจะไปขอลาหยุดให้ แต่ยูริก็ยืนการที่จะทำงาน เพราะถือว่าเป็นความรับผิดชอบของเธอ คนขาดไปหนึ่งคนอาจจะทำให้คนที่เหลือทำงานหนักได้เมื่อจบงานวันถัดมา มิ่งมงคลก็พาเธอไปยังปราณบุรี เช็คอินที่โรงแรมสไตล์โมร็อกโกที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นาน โรงแรมแห่งนี้แทบจะเต็มตลอดไม่เคยว่างเลย เพราะเป็นโรงแรมใหม่ที่ใครๆก็อยากจะมา แต่โชคดีที่เขาสามารถจองพูลวิลล่าได้ และกับการจ่ายเงินในจำนวนที่มาก แต่เขาก็ไม่ยีระ เพราะเขาอยากพายูริไปดื่มด่ำบรรยากาศโรแมนติก ว้าว สวยจังเลยค่ะเฮียสวยใช่ไหม รู้ไหมว่าที่นี่เพิ่งเปิดใหม่และแขกเยอะมาก คิวจองแน่นไปถึงปีหน้าเลย เพราะเจ้าของโรงแรมเป็นแฟนกับมิกโกรฟ โรงแรมนี้เหรอคะเฮีย ยูริติดตาม ติ๊กต็อก ของเขาเหมือนกันค่ะ แต่ไม่รู้ว่าที่นี่ ว้าว สวยมากๆเลย ท่าทางจะแพงน่าดู ยูริมองชายหาดส่วนตัวกับทรายขาวๆ น้ำทะเลใสๆแล้วสูดเอากลิ่นไอทะเลเข้าปอด ไม่มีอะไรแพงเกินไปหรอกสำหรับยูริมิ่งมงคลบอกกับเธอ เขาจูงมือเธอไปหน้าวิลล่า นั่งมองทะเลด้วยกัน เวลานี้เป็นเวลาที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน อากาศกำลังดี ลมพัดมาเอื่อยๆ ตรงหน้ามีเพียงหาดทรายขาวและท้องทะเลสีคราม ตัดกับแผ่นฟ้าสีส้มจากแสงของดวงอาทิตย์ เหมือนฝันเลยค่ะเฮีย มันสวยมาก ไม่คิดมาก่อนเลยว่ายูริจะมีวาสนาได้มาพักที่สวยๆแบบนี้ มิ่งมงคลจับมือเธอมาจูมพิษทำตัวให้ชินได้เลย ตลอดชีวิตของหนูเฮียจะพาหนูไปดูบรรยากาศสวยๆแบบนี้อีกหลายๆที่ ไปจนกว่าหนูจะเบื่อเลยแหละ ยูริหันมามองหน้าเขาแล้วเอนศีรษะลงอิงซบไหล่ เธอดีใจที่มีเขาอยู่ตรงนี้ หนูไม่มีทางเบื่อหรอกค่ะ หนูชอบ อยากไปดูโลกให้กว้างขึ้น เฮียรู้ไหมคะว่าในชีวิตของหนูมีความปรารถนาแค่ไม่กี่อย่างหรอกค่ะ มิ่งมงคลเบี่ยงหน้ามาจุมพิษที่ข้างขมับ มีอะไรบ้างเล่าให้เฮียฟังได้ไหม เฮียพร้อมจะ support ทุกอย่างที่หนูต้องการ ยูริเอียงหน้ากลับหาเขาและจูบที่มุมปาก เฮียมิกน่ารักกับเธอเสมอ ได้สิคะ ความฝันของหนูเรื่องแรกก็คือ หนูอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ อยากมีเงินเยอะๆ พอที่จะเลี้ยงแม่ให้สุขสบายได้ แต่ก่อนตอนเป็นเด็กภาพจำของหนูคือแม่หนูแต่งตัวสวยมาก หน้าของแม่มีรอยยิ้ม ตัวของแม่หอม หนูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น วันหนึ่งพ่อก็หายไป รอยยิ้มของแม่ก็มีน้อยลง แม่ไม่ค่อยได้แต่งตัวสวยๆเหมือนเดิม หนูเคยถามแม่ว่าพ่อไปไหน แต่แม่บอกว่ามีแค่แม่ก็พอแล้ว แม่ไม่ชอบให้หนูถามถึงพ่อ ทุกครั้งที่หนูถาม หนูสังเกตว่าแม่จะซึมทุกครั้ง หนูเลยไม่กล้าถามอีก จนถึงตอนนี้หนูยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าทำไมพ่อถึงทิ้งพวกเราไป ยูริเอ่ยเสียงเศร้า มิกมงคลโอบกระชับคนตัวเล็กให้เข้ามาใกล้เขามากขึ้น เขาอยากจะถ่ายทอดความอบอุ่นให้กับเธอ ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องเศร้า เฮียจะดูแลหนูเอง แต่ยูริอยากทำตามความฝันของตนเองค่ะ หนูอยากทำเสื้อผ้าสวยๆออกมาขายให้คนได้ใส่ ได้แต่งตัวสวยๆ อยากมีรายได้เป็นของตนเองที่ดูแลแม่ได้ เฮียจำได้ ยูริเคยบอกเฮียแล้ว ค่ะ ถ้ายูริทำได้ ยูริต้องมีความสุขมากแน่ๆ เธอยิ้มออกมาเมื่อคิดถึงวันนั้น เธอพยายามจินตนาการถึงสิ่งนั้นอยู่เสมอ เพื่อดึงดูดให้มันเกิดขึ้นจริง เธอใช้จินตนาการเพื่อสร้างภาพประกอบกับการลงมือทำ แม่ชีหวานบอกกับเธอว่า ทุกสิ่งบนโลกใบนี้เกิดขึ้นสองครั้งเสมอ ครั้งแรกคือเกิดในจินตนาการ ครั้งที่สองคือเกิดได้ในชีวิตจริง ถ้าเราต้องการผลลัพธ์แบบไหนในชีวิต ให้มันจินตนาการถึงสิ่งนั้นซ้ำๆ เมื่อใจเราจดจ่อ มันจะเหมือนมีแรงดึงดูดให้เส้นทางที่จะไปสู่สิ่งนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเรา และเธอก็ใช้เทคนิคนี้ ดึงดูดหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต รวมถึงผู้ชายคนนี้ด้วย เฮียจะอยู่ตรงนี้เพื่อ support ทุกอย่างให้หนูได้ในสิ่งนั้นนะ นอกจากนี้หนูยังอยากจะทำหรืออยากได้อะไรอีกไหม ยูริเงยหน้าจากไหล่กว้างมามองเขา หนูอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ มีใครสักคนที่รักหนู และหนูก็รักเขา ใครสักคนที่จะไม่ทิ้งหนูไปไหน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใครสักคนที่อยู่ข้างๆหนูไปตลอดชีวิต คนที่พร้อมจะเข้าใจและรักหนู แม้ในวันที่หนูอาจจะไม่น่ารักแล้ว คนที่จะจูงมือหนูไปจนแก่ แม้ในวันที่หนูไม่สวยแบบนี้แล้ว คนที่จะเป็นคู่ชีวิต และสร้างครอบครัวไปด้วยกันและหนูอยากให้เป็นเฮีย ประโยคท้ายเธอพูดในใจของตนเอง มิ่งมงคลจูบลงที่หน้าผากและผมหน้าม้าของเธอ ยูริ เห็นพระอาทิตย์ที่กำลังจะลาลับขอบฟ้านั่นไหม เฮียก็เป็นเหมือนพระอาทิตย์นั่นแหละ แม้ว่าตอนที่ยูริมองไม่เห็นเฮีย แต่ให้รู้ไว้ว่าเฮียจะอยู่ตรงนี้เสมอไม่เคยไปไหนเลย อะไรก็ตามบนโลกใบนี้ ถ้ายูริอยากได้ เฮียจะหามาให้ยูริ อย่างสุดความสามารถ ทุกๆความฝันของยูริจะมีเฮียคอย support และช่วยทำให้มันเป็นจริง เขาให้คำมั่นกับเธอด้วยใจ เขาเองก็อยากสร้างครอบครัวไปกับเธอ อยากอยู่ดูแลเธอไปจนกว่าจะตายจากกัน สิ่งที่เธอต้องการก็เป็นสิ่งเดียวกับที่เขาต้องการ เขาพร้อมจะดูแลเธออย่างดีที่สุด ตลอดชีวิตของเขา ขอบคุณนะคะเฮีย ขอบคุณจริงๆ ยูริเอนตัวลงไปซบไหล่เขา พระอาทิตย์ตกดินในวันนี้ช่างสวยเหลือเกิน เมื่อมีเขามาอยู่ตรงนี้ด้วยกัน มิ่งมงคลเอื้อมมือไปโอบไหล่เธอเอาไว้ เฮียรู้ไหมคะ แม่ชีหวาน แม่ชีที่หนูนับถือ เขาเคยเป็นครูที่สอนหนูชั้นประถม แม่ชีไปอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งแถวศรีราชามาหลายปีแล้วค่ะ แม่ชีเคยบอกหนูว่า หนูเป็นคนดี หนูคู่ควรที่จะได้เจอแต่สิ่งดีๆ แม่ชีสอนให้หนูรู้จักการใช้จิตดลบันดาล ในสิ่งที่เราต้องการ แม่ชีบอกว่าเราจะมีชีวิตยังไง ขึ้นอยู่กับว่าความปรารถนาในใจของเราคืออะไร ถ้าเรามีความปรารถนาที่แน่ชัดกับอะไรบางอย่างในชีวิต เราจะได้สิ่งนั้นเสมอ แต่น่าเสียดายที่คนหลายๆคนไม่เคยถามตัวเองอย่างแน่ชัด ว่าชีวิตต้องการอะไร หลายครั้งที่เราอยากได้อะไรแป๊บๆ แต่ก็ละทิ้งมัน เพราะไม่กล้าคิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงบ้าง ไม่ได้อยากได้จริงๆบ้าง แม่ชีสอนหนูเขียนในสิ่งที่หนูต้องการออกมาเป็นข้อๆ และมันนึกถึงสิ่งนั้นเสมอ แม่ชีเรียกสิ่งนี้ว่าการเขียนจดหมายถึงจักรวาล ก็คือการบอกโลกใบนี้ว่าเรามีความปรารถนาที่จะมีชีวิตยังไง หนูทำสิ่งนั้นมาหลายปีด้วยความเชื่อความศรัทธาอย่างสุดหัวใจ ว่าหนูจะได้มัน หลายอย่างหนูก็จินตนาการเอาไว้ แล้ววันหนึ่งมันก็เกิดขึ้นจริง มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากๆเลยค่ะเฮีย ยูริแบ่งปันเรื่องราวในชีวิตของเธอให้เขาฟัง จริงๆมันก็ไม่แปลกนะ เฮียว่ามันเป็นเรื่องของการที่เรามีโฟกัสต่ออะไรอย่างมากๆ เมื่อเราโฟกัสเราก็จะมุ่งมั่นเพื่อที่จะได้ให้มันมา ถ้าเอาตามหลักทางพุทธ พระพุทธเจ้าก็สอนว่าจงมีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา คือมีความอยากได้ มีความภาคเพียรที่จะทำสิ่งนั้นเพื่อให้ได้มา มีจิตใจจดจ่อต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วลงมือทำอย่างสุดความสามารถเวลาเจอปัญหาก็ใช้ปัญญาไตร่ตรองและใคร่ครวญแค่นี้เลย เมื่อเราได้ทำตามนี้เราก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการ แต่เราต้องรู้ก่อนว่าเรามีฉันทะต่อเรื่องใด เฮียว่าที่หลายๆคนไม่มีความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ เพราะฉันทะของเรามีไม่มากพอ เมื่อไม่มากพอ ข้อต่อไปก็จะลำบากแล้ว เฮียเป็นนักกีฬา เฮียก็ต้องซ้อมหนัก มีเป้าหมายและความฝันที่ชัดเจนว่าต้องการเหรียญ ต้องการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ นักกีฬาหลายๆคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ และล้มเลิกไปกลางทางก็เพราะพวกเขาไม่มีความอยากได้ที่มากพอ เมื่อเราอยากได้อะไรที่มากเพียงพอ และตั้งมั่นกับสิ่งนั้น เฮียว่ามันมีความเป็นจริงเกิดได้เสมอ ยูริมองผู้ชายที่พูดอะไรยาวๆแล้วต้องยิ้มออกมา เมื่อคุยอะไรที่ลึกซึ้งแบบนี้ทำให้รู้จักตัวตนของกันได้มากขึ้น เธอดีใจที่เขามีความเชื่อที่เหมือนกับเธอ แม่ชีหวานบอกกับเธอว่า ผู้ชายที่เราควรเลือกเป็นคู่ชีวิต คือผู้ชายที่มีศีลศรัทธาทิฏฐิเสมอกันกับเรา คนแบบนั้นถึงจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่ได้ และเธอก็ร้องขอผู้ชายแบบนั้นมาตลอดเหมือนกัน เฮียเท่จังเลยเวลาที่พูดอะไรแบบนี้มิ่งมงคลหัวเราะออกมา เห็นท่าทางแบดแบดแบบนี้เคยบวชมาก่อนนะครับ ยูริหันมามอง จริงเหรอคะ อืม ตอนเรียนจบมหาวิทยาลัย เฮียเคยไปบวชที่วัดป่าแถวอีสานอยู่หนึ่งพรรษา ได้อะไรมาเยอะเหมือนกัน และทำให้ความคิดของเรามันมีความเที่ยงตรงหรือมีสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิเป็นเรื่องที่สำคัญนะ มันทำให้เราเห็นความจริงในแบบที่มันจริง ไม่ได้เห็นผิดเป็นชอบไปตามยุคสมัยในบางเรื่อง ในบางสมัยเป็นเรื่องที่ผิด แต่บางสมัยก็เป็นเรื่องที่ถูก เช่นวันนี้ยาเสพติดอาจจะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย มันทำให้คนมัวเมา แต่วันหนึ่งยุคสมัยเปลี่ยนไป ยาเสพติดอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกก็ได้อาจจะมีเหตุผลมากมายที่หามารองรับว่ามีประโยชน์แบบนั้นแบบนี้ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับมุมมองและเอกสารงานวิจัย ซึ่งบางครั้งที่เราก็ไม่รู้หรอกว่านั่นถูกหรือผิด หรืออาจจะถูกก็ได้ หรืออาจจะผิดก็ได้ แล้วแต่ความคิด สัมมาทิฏฐิจึงเป็นปัญญาขั้นสูงที่คนที่ปฏิบัติถึงจะรู้ สาธุ ยูริเปล่งเสียงสาธุการทำให้มิ่งมงคลหัวเราะออกมา เครียดไปใช่ไหม ไม่เลยค่ะ ยูริชอบฟังอะไรแบบนี้ ยูริถึงชอบไปหาแม่ชี ให้แม่ชีได้สอน วันหลังยูริอยากจะพาเฮียไปรู้จักแม่ชีได้ไหมคะ ได้สิ เฮียอยากไปทุกที่กับยูรินั่นแหละ เฮียน่ารักจัง เธอเอ่ยชมเขาและรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากๆ ที่รู้จักเฮียมิก ต้องขอบคุณบลูที่ช่วยแนะนำให้ ยูริอยากเจอพ่อไหม มิ่งมงคลเอ่ยถาม ยูรินิ่งไปก่อนจะพยักหน้า อยากเจอค่ะ อยากจะรู้ว่าพ่อเป็นยังไงบ้าง ยังมีชีวิตอยู่ไหม และเพราะอะไรพ่อถึงทิ้งหนูกับแม่ไป มันคือสิ่งที่ติดอยู่ในใจของหนูมาตลอด หนูพอจะมีข้อมูลเกี่ยวกับพ่อไหม ชื่อรูปถ่ายอะไรแบบนี้ ยูริพยักหน้า มีค่ะ ยูริมีชื่อพ่อ และมีรูปถ่ายที่ยูริแอบเก็บเอาไว้ เฮียจะช่วยยูริตามหาพ่อเหรอคะ เธอถามเขาน้ำเสียงตื่นเต้น มิ่งมงคลพยักหน้า ใช่ ลองดู เฮียรู้จักกงสุลไทยในญี่ปุ่น และมีพรรคพวกที่อยู่ญี่ปุ่นอยู่บ้าง เพราะพานักมวยไปชกบ่อย เดี๋ยวหนูส่งข้อมูลให้เฮียนะ เฮียจะให้พวกเขาช่วยตามหา ไม่รับปากนะว่าจะเจอหรือเปล่า แต่เฮียจะทำสุดความสามารถ ยูริเอ่ยออกมาน้ำเสียงตื่นเต้น จริงเหรอคะเฮีย ถ้าทำได้จะดีมากๆเลย เจอหรือไม่เจอเอาไว้ว่ากันอีกที แต่อย่างน้อยเราก็ได้เริ่มทำ เฮียรู้ไหม การได้เจอพ่ออีกสักครั้ง เป็นหนึ่งอย่างที่ยูริฝันถึง ถ้ามีวันนั้นยูริคงดีใจมากๆ ถ้าเขาไม่อยู่แล้ว อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าเขาไม่อยู่แล้ว มันดีกว่าการที่ไม่รู้อะไรเลย ไม่ต้องกังวลนะ เฮียจะช่วยหนูอย่างสุดความสามารถ ขอบคุณนะคะเฮีย ขอบคุณที่ทำให้หนูรู้สึกว่าโชคดีซ้ำๆ ที่มีเฮียอยู่ตรงนี้ ยูริกอดเขาเอาไว้ ความรู้สึกที่มีใครสักคนหนึ่งที่พร้อมจะอยู่ข้างเราเสมอมันดีแบบนี้นี่เอง ขอบคุณอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ที่ทำให้เธอได้รู้จักเฮียมิกหรือเธอควรจะไปขอบคุณบูสักครั้ง เอาไว้ให้อะไรอะไรระหว่างเขาและเธอมันชัดเจนมากกว่านี้ก่อนเถอะ เธอจะไปขอบคุณบูด้วยตนเอง แต่ตอนนี้เขายังไม่ขอเธอเป็นแฟน แม้จะมีอะไรอะไรที่มันเกินเลยแล้วก็ตาม เอาไว้ official เมื่อไหร่ เธอจะไปเลี้ยงขอบคุณบูมื้อใหญ่ๆเลย เมื่อจบทริปที่ปรานบุรี มิ่งมงคลก็มาส่งยูริที่บ้าน พร้อมของฝากมากมายที่ดูเหมือนว่าจะซื้อไปฝากคนทั้งหมู่บ้านโอ้ยหอบอะไรมามากมายนักละพ่อ ปาหนันมองข้าวของพรุงพรังที่ว่าที่ลูกเขยหอบเข้าบ้านมาเต็มสองมือ ของทะเลครับแม่ ปลาหมึกกุ้งแห้งตัวใหญ่ๆแบบที่แม่สั่ง แล้วก็มีพวกปลาอินทรีแดดเดียว ปลาอินทรีเค็ม ปลาสลิดไข่ก็มีนะครับ มีปูขนมปังด้วย มิ่งมงคลวางของมากมายลงบนโต๊ะ ป้านั้นเข้ามาดูอย่างสนใจ เยอะแยะเลย ขอบใจนะพ่อ เป็นยังไงล่ะ ไปเที่ยวสนุกไหม หน้าตาแช่มชื่นเลย คงสนุกใช่ไหมล่ะ ปานันเอ่ยปากแซว ลีตามองลูกสาวที่แก้มแดง แล้วเดินเลี่ยงไปหยิบน้ำ มาให้แฟนแล้วก็ต้องอมยิ้ม นาทีนี้ก็คงเป็นแฟนกันแล้วละมั้ง ว่าไง ขอเป็นแฟนหรือยังล่ะ ป้านั้นกระซิบถามเบาๆ ลับหลังลูกสาว มิ่งมงคลยิ้มเขิน มันเกินคำว่าแฟนไปมาก ถ้าจะบอกแบบนั้นก็กลัวว่าว่าที่แม่ยายจะหัวใจวาย เลยได้แต่กระซิบกลับไปว่าผมอยากพาป๋ากับม้ามาทานข้าวกับคุณแม่ครับ เพื่อแสดงความจริงใจต่อน้อง ไม่ทราบว่าคุณแม่จะว่ายังไงครับ ป้าหนันตาโตหัวเราะอย่างชอบใจ วัยรุ่นสมัยนี้มันรวดเร็วทันใจดีจริงๆ จะมาเมื่อไหร่ก็บอกแม่จะได้อยู่บ้าน หรือจะให้แม่ไปหาที่บ้านก็ไม่ติดนะ อยากไปดูค่ายมวยสอไพวันด้วยตาตนเอง ว่าใหญ่โตเหมือนในทีวีไหมพอรู้ว่าแฟนลูกเป็นใครก็ค้นหาจาก YouTube จนเจอว่าหลายรายการไปถ่ายทำที่ค่ายมวย ถึงได้รู้ว่าว่าที่ลูกเขยร่ำรวยไม่น้อยเลย นึกแล้วก็ยังอดชื่นชมลูกสาวไม่ได้ว่ามันตาแหลมจริงๆ ไม่เหมือนเธอที่ตาถั่ว โดนหลอกมาตั้งหลายปี นึกแล้วก็เจ็บใจที่เสียรู้คน ได้เลยครับ เดี๋ยวแม่อยากไปวันไหนบอกได้เลยนะครับ ผมจะมารับจะได้บอกม้าทำอาหารไว้ต้อนรับด้วยดีๆ แล้วจะหาวันไปนะ จริงๆอยากไปพรุ่งนี้เลยด้วยซ้ำ แต่ก็กลัวว่าพ่อลูกเขยจะนึกตำหนิ ที่เธอดูระริกระรี้เกินเหตุ เดี๋ยวเขาจะดูถูกเอาได้ แล้ววันนี้เป็นยังไงล่ะ จะอยู่กินข้าวเย็นด้วยกันไหม ไม่ดีกว่าครับ แม่กับน้องจะได้พักผ่อน น้องน่าจะเหนื่อยจากการเดินทางแล้ว ผมขอตัวกลับก่อนดีกว่าครับ ก็เมื่อคืนเขาก็กวนเธอจนดึกดื่นอยู่เหมือนกัน เห็นท่าทางเหมือนคนอดนอนของเธอแล้วก็สงสารผมลาเลยนะครับ เดี๋ยวจะแวะมาใหม่ มิ่งมงคลยกมือไหว้ ไปดีมาดีพ่อ ป้านั้นรับไหว้และให้พร หนูออกไปส่งเฮียนะคะแม่ ยูริบอกมารดาแล้วเดินตามกันออกไป มิ่งมงคลออกมาจากบ้าน เวลาตอนนี้คือห้าโมงเย็น แต่อากาศบริเวณนี้โพเพ อาจจะเป็นเพราะบ้านของเธอปลูกต้นไม้ใหญ่ด้วยก็เลยดูมืด ดีที่แสงส่องไม่ถึงในตอนเช้าไม่ร้อนเกินไป แต่พอตอนเย็นแบบนี้มันมืดเร็ว มิ่งมงคลเดินมาถึงประตูบ้านกำลังจะเปิดรั้วก็ต้องตกใจจนต้องร้องออกมา เมื่อเจองูเลื้อยอยู่ที่ข้างประตู เฮ้ย เขาตกใจกระโดดหลบและรีบอุ้มยูริขึ้น ยูริที่ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร พอเห็นเฮียมิกร้องเหมือนคนที่ตกใจกับอะไรบางอย่าง และกระโดดมาอุ้มเธอ เธอก็เกาะเขาไว้แน่น อะไรคะเฮีย งู เฮียเห็นงู เขาบอกกับเธอแล้วมองไปรอบๆ ไม่รู้ว่าเลื้อยหายไปไหนแล้ว ไปทางไหนแล้วคะ เป็นตัวเดียวกับที่หนูเห็นหรือเปล่า สีเขียวๆใช่ไหม ใช่ใช่สีเขียว ไม่รู้เป็นงูเขียวหางไหม้หรือเปล่า ป้านั้นได้ยินเสียงร้องเลยเดินออกมาดู เห็นแฟนของลูกอุ้มลูกอยู่ก็ร้องตะโกนถาม เกิดอะไรขึ้นเหรอพ่อมิก แม่อย่าเพิ่งออกมาครับ ผมเห็นงู เข้าบ้านไปก่อน ปิดประตูบ้านด้วยนะครับ เขาตะโกนบอกว่าที่แม่ยายก่อนจะค่อยๆอุ้มยูริเดินกลับไปส่งที่บ้าน หนูอยู่ในบ้านไม่ต้องออกมาแล้วนะ ปิดบ้านดีๆเลย ถ้าเป็นงูเขียวหางไหม้มันมีพิษรู้ไหม เฮียไม่แน่ใจว่างูอะไร เอาไว้พรุ่งนี้เฮียจะให้นักมวยที่ค่ายมาตัดหญ้า แล้วก็ตัดต้นไม้ที่รกๆออกบางส่วน บางกิ่งที่มันชิดตัวบ้านก็ต้องตัดออกนะครับแม่ เดี๋ยวงูมันเข้าบ้าน ถ้าหาตัวเจอเดี๋ยวเราจะให้คนมาจับไปปล่อยในป่า อยู่แต่ในบ้านนะครับ วันนี้มืดแล้วไม่ต้องออกมาแล้ว มิ่งมงคลกำชับทั้งคู่ได้ได้ลูก โอ้ยขอบใจพ่อมากที่รับเป็นธุระให้ นี่ก็มีแต่ผู้หญิง มีผู้ชายอย่างพ่อมาช่วยดูแลให้ก็ยังพออุ่นใจ ขอบใจมากนะลูกมิก ป้านั้นเอ่ยออกมาอย่างซึ้งใจ นึกดีใจที่ลูกมีผู้ชายดีๆที่พึ่งพาได้มาดูแล ถ้าตายไปวันพรุ่งนี้ก็คงตายตาหลับ แต่ยังไม่อยากตายหรอกนะ ยังอยากมีชีวิตอยู่เพื่อให้มีลูกเขยเป็นเจ้าของค่ายมวยเสียก่อน ไม่เป็นไรครับแม่ไม่ต้องเกรงใจ มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว ถ้ามีอะไรโทรหาผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ผมจะมาทันทีถ้ามีเรื่องอะไร หน้าที่ของเขาอยู่แล้วที่จะดูแลให้ยูริและแม่ของเธอมีความสุข และสะดวกสบายในชีวิต และเขายินดีทำหน้าที่นี้ด้วยหัวใจ ยูริมองสบตาเขาด้วยความซาบซึ้ง นาทีที่เขาตกใจและกระโดดเข้ามาอุ้มเธอ มันทำให้เธอเห็นว่าผู้ชายคนนี้พร้อมจะปกป้องเธอเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ทุกอย่างในชีวิตของเธอจะดี ถ้าเธอมีเขาอยู่ตรงนี้ข้างๆกัน ตรงนี้ข้างๆกัน